แต่คราวนี้ก็อยากจะบอกกันสักนิดหนึ่ง วันนี้ PCT อาจจะถูก ยกเครื่องอาจจะถูกแปลงภารกิจไปแล้ว
ค่ะ
แต่ก่อนถูกยกเครื่องก่อนถูกแปลงภารกิจมีปฏิบัติการอยู่ชิ้นหนึ่งต้องเรียกว่าเป็นปฏิบัติการชิ้นสุดท้ายหรือปฏิบัติการล่าสุดของ PCT โดยเฉพาะชุดที่ 4
ผลงานของชุดนี้แล้วกัน
เป็นผลงานเป็นปฏิบัติการที่กลายเป็นวิบากกรรม
มาถึง
มาถึงบิ๊กโจ๊ก
บิ๊กโจ๊กไง
แต่มันไม่ได้จบเฉพาะบิ๊กโจ๊ก
เหรอไปต่ออีกเหรอ
มันถูกต่อยอด
ไปต่ออีกเหรอ
ดังนั้นเรา ย้อนกลับไปดูปฏิบัติการล่าสุดของ
มาดู
PCT
PCT 4
ชุดที่ 4 กันสักนิดหนึ่ง
ผลงานเขามีอะไรบ้างเอาใกล้ๆเนี่ยแหละ
เชื่อว่าปฏิบัติการล่าสุดนะและน่าจะเป็นงานชิ้นสุดท้ายของ PCT หมายเลข 4 ก็คือ
ค่ะ
5 ธันวาคม
66นะ2566นะไม่นานนะ
PCT 4
ได้บุกตรวจค้นจับกุมเครือข่ายเว็บพนันที่ชื่อว่าวีนัสควีนและก็ BNK รวมทั้งสิ้น 7.2 จังหวัดคือสงขลาและสมุทรปราการจับผู้ต้องหาตามหมายจับได้4คนแล้วก็จับผู้ต้องหาณจุดการตลาดได้อีก32คน
รวมเป็น 36 คำถามก็คือ
ใช่แล้ว
ที่มาของปฏิบัติการลุยวีนัสลุยควีนและลุย BNK มันมีที่มาอย่างไร
ค่ะ
สืบเนื่องจากคดีมินนี่ แล้วไปเจอบางเส้นเงินไปพันกับ ใครบางคนที่เป็นไข่แดงของวีนัสของควีนของ BNK ชัดเจนนะ
ชัดเจนเลยถ้าเจอแบบนี้ก็เลยต้องบุกทลาย
ดังนั้น PCT 4 จึงเปิดปฏิบัติการลุยวีนัสควีน BNK
Queen BNK
นั่นก็คือ 5 ธันวาคราวนี้ไปดูผู้ต้องหาตามหมายจับที่บอกว่าจับกลุ่มได้
4
4 คนด้วยกันสักนิดสิครับ
ค่ะ
มันมีความหมายมันมีนัยยะนะ
ค่ะ
โอเคไปดูนะ ไปดูกัน
4ผู้ต้องหา
ตามหมายจับ
ใช่ค่ะประกอบด้วยพิมพ์วิไลกับหัสราวดีนำส่งสภ.คลองหงที่พื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ
อีก2ครับ
พันตำรวจโทคริสคุ้นไหม
ครับ
พันตำรวจโทคริสและเบนจามินนำส่งสน.เตาปูนกรุงเทพมหานคร
อธิบายกันนิดหนึ่ง4ผู้ต้องหาตามหมายจับ ในคดี วีนัสควีน
BNK
BNK พิมพ์วิไลเป็นใคร พิมพ์วิไลก็คือ ภรรยาคนหนึ่งของอู๊ดหาดใหญ่ พิมพ์วิไลเป็นใคร พิมพ์วิไลก็เป็นหน้าเสือของเว็บพนันทางภาคใต้
โอ้ อ่ะ
ชัดเจนนะ
ชัดเจนแล้วหัสลาวดีอ่ะ
หัสราวดีเป็นใครเป็นบัญชีม้าของพิมพ์วิไล
อ๋อ เงินของเขาเยอะอ่ะ
แต่เขาไม่ได้ใช้แค่หัสราวลีคนเดียวแต่ยังใช้บัญชีม้าอีกเยอะ
เขาใช้เยอะ ใช่เขาใช้เยอะ
คำถามต่อไปแล้วพันตำรวจโทคริสเป็นใคร
คนสนิทบิ๊กโจ๊ก
ลูกน้องโจ๊ก
<laughs> พูดตรงๆคนสนิทบิ๊กโจ๊กไง
ลูกน้องโจ๊กโดน 2คดีลูกน้องโจ๊กโดนคดีมินนี่แล้วลูกน้องโจ๊กคนนี้ก็โดนคดี
เออ เออ มาโดนนี่อีก วีนัสควีน BNK อีก
วีนัสควีน BNK คำถามต่อไปแล้วเบนจามินเป็นใครเบนจามินก็คือบัญชีม้าของคริส
อืม
ชัดเจนนะ
ค่ะ
ชัดเจนนะ จับคริสกระเทือนถึงดวงดาว
กระเทือนถึงบิ๊กโจ๊กอะ
สะท้านไปถึงบิ๊กโจ๊กเพราะเป็นสายตรงบิ๊กโจ๊ก
แน่นอน ค่ะ
ขณะที่จับพิมพ์วิไลมันสะท้านทางภาคใต้
สะเทือนถึงใคร อ๋อ
โอ๊ตดอนเมืองก็โกรธ เสียกฤษก็ไม่เข้าใจ
อืม
พิมพ์วิไลยิ่งควันออกหู หนูจ่าย
แล้วทำไมยังโดนจับ
ทำไมไม่จบ
จ่ายเยอะด้วยนะ
มันชักยุ่งอะสิ
อืม
มันชักยุ่งอะสิโอเค หลังจากวันนั้นต้องเข้าใจนะชก.เนี่ยเมื่อจับใครก็แล้วแต่ สมมติจับพิมพ์วิไล ที่สงขลา
เขาก็ต้องขยายผลใช่ไหม
เมื่อจับเสร็จปั๊บต้องนำตัวส่งไปที่สภ.เจ้าของพื้นที่
ค่ะก็เป็นที่คอหงสงขลา
เมื่อจับในเขตคอหง
ก็ต้องส่งที่คอหง
สงขลา ชก. PCTC ก็ต้องนำตัวส่งไปที่สภ.คอหงสงขลา
ค่ะ
ไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่สภ.คอหงหลังจากนั้นเรื่องก็จะเข้ามือพนักงานสอบสวนของสภ.คอหง
คอหงใช่ในพื้นที่
ปรากฏว่าสภ.คอหง จังหวัดสงขลา หยิบฉวยมาขยายผลต่อ
อืม
ขยายผลคดีเว็บพนันวีนัสควีน BNK ที่ PCT เขาสร้างผลงานและเขาทิ้งเอาไว้ให้ทำต่อ
อ๋อไปเจออะไรคะ
สภ.คอหงสงขลาแกะรอยเส้นเงินและสายส่วยของพิมพ์วิไลต้องเข้าใจนะวันตั้งแต่วันแรกที่ไปจับพิมพ์วิไลพิมพ์วิไลก็โวยเลย
อืม
โอ้โห
จ่ายแล้วไม่โดนอ่ะ
เวลาหนูโกรธนะ
อย่าให้หนูโกรธ
หนูก็โพล่งสารพัดชื่อเยอะแยะไปหมด
เล่า หวังว่าจะได้ผลไง
ดังนั้นสภ.คอหงเขาก็เอาชื่อของพิมพ์วิไลเป็นตัวตั้ง
แล้วแกะรอย
แล้วก็แกะรอยเส้นเงิน
สายส่วยต่างๆก็โยงได้จริงๆนะไปขออนุมัติศาล
เพื่อที่โยงไปที่สายส่วย ผลจากการขยายผลสามารถขออนุมัติศาลสงขลาออกหมายจับได้อีก
8 ได้อีก8ค่ะ
ทั้ง8หมายของสภ.คหงนะได้รับอนุมัติจากศาลจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์สดๆร้อนๆ
67
22 กุมภาพันธ์ 2567 ใน 8 จับได้
ค่ะไม่กี่วันที่ผ่านมา
3 ยังจับไม่ได้
ค่ะ
5 โอเคที่จับได้แล้วประกอบด้วย
กนกพรพิพัฒน์และรุ่งโรจน์
โอเค ขีดเส้นใต้ที่ชื่อ พิพัฒน์
พิพัฒน์เป็นใคร
ขีดเส้นใต้ที่ชื่อพิพัฒน์ ก็เป็นที่รู้จักย่านสาทรทุ่งมหาเมฆนี่แหละ
โอ้
ไอ้ที่จับไม่ได้5ประกอบด้วย
นายยุทธศักดิ์นายธนงศักดิ์นายจตุพลนายสิทธิพรและนายนรินทร์
ไปขีดเส้นใต้ที่ชื่อจตุพล
ต้องขีดคนไหนคะ คุณไหม
จตุพลเนี่ยฉายาเขาก็คือไอ้ยักษ์
ยักษ์
ฉายาเต็มๆนะ ยักษ์มหาดไทย
อ๋อยักษ์มหาดไทย
ยักษ์มหาดไทยจะมีธุรกิจร้านอาหารกึ่งผับแถวแถวรามคำแหง
อ๋อย่านคนใต้ใช่ไหม
มีฐานที่มั่นแถวแถวซอยมหาดไทยซอยมหาดไทยมันเป็นซอยที่เชื่อมระหว่างลาดพร้าวกับ
มหาดไทยโอ้ย่านคนใต้
รามคำแหง
รามคำแหง
ถูกไหม
ใช่แล้วซอยนั้นน่ะคนใต้อยู่เยอะเอาพูดตรงๆซอยมหาดไทย
คนใต้ก็เยอะมุสลิมก็เยอะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้น ถ้าผมจำไม่ผิดจตุพลนี่จะเป็น น่าจะเป็นคนสุราษฎร์นะ
ค่ะ
ใต้ใช่เลยใต้ถูกต้องแล้ว ดังนั้นด้วยความเคารพที่จับได้แล้ว3ไฮไลท์จะอยู่ที่พิพัฒน์ต้องขีดเส้นใต้นะ ที่ยังจับไม่ได้5ไฮไลท์จะอยู่ที่คนที่ชื่อจตุพลหรือยักษ์มหาไทย
จตุพลยังจับไม่ได้ ค่ะ
ได้ข่าวว่ายักษ์มหาไทยเตลิดเข้าเขตเขมรไปแล้ว
อ้าวออกไปแล้วสิเนี่ย
ตำรวจคอหงบุกเข้ากรุงเทพ ไปแถวแถวคอนโดแกรนด์พาเลสอะไรประมาณนั้นนะครับก็ไปเจอแค่เมีย
ค่ะ
สอบปากคำเมียไว้เรียบร้อยแล้ว โอเคสภ.คหงก็เอาเส้นเงินและสายส่วยที่แกะรอยได้ทั้งหมด
จากพิมพ์วิไล
จากพิมพ์วิไล
ค่ะ
มาขึ้นชาร์ต ต่อไปนี้ คือชาร์ตเส้นเงินและสายส่วยพิมพ์วิไลสนุกดี
มันโยงไปใครบ้าง
ในเบื้องต้นนะเราจะพบเส้นเงินกระจายออกไปอย่างน้อยๆนี่คือบางส่วนนะอย่างน้อยๆ4สาย4วงด้วยกัน
บางส่วน สีวงยังมีต่อสร้อยลงมาอีกนะไม่ใช่แบบเดียวๆนะ
โอเค วงซ้ายมือสุดบนจอ
ค่ะ ค่ะ
จากพิมพ์วิไลผ่านบัญชีม้าแล้วไปที่พันตำรวจเอกศักดาพันตำรวจเอกประภักดิ์พันตำรวจโทธนวัฒน์
ประพัก และอื่นๆอีก
ทีนี้ บล็อกเนี้ยแท่งเนี้ยมันแทงต่อไปไหนยังเป็นปริศนา ดูแท่งที่2จากซ้ายนะ
จากพิมพ์วิไลบัญชีม้าไปที่เบนจามิน
แล้วไปเบนจามิน จำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เบนจามินเป็นบัญชีม้าของคริสลูกน้องโจ๊ก
ใช่ค่ะ
ดังนั้นจากพิมพ์วิไลผ่านบัญชีม้าไปที่
เบนจามิน
เบนจามินบัญชีม้าขอ
แน่นอน
งคริสดังนั้นจากเบนจามินมันย่อมต้องไหลต่อไปที่คริส
ใช่ค่ะและไปถึง
จากคริส ขณะนี้ถูกลากไปพันกับบิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไง
จะอธิบายอย่างไรก็เป็นเรื่องบิ๊กโจ๊กต้องไปต่อสู้คดีต้องไปเคลียร์ตัวเองกับปปช.กับ
ต้องไปเคลียร์เอง
อัยการและกับศาล
ตำรวจ
โอเคไปดูแท่งที่3จาก
พิมพ์วิไล
ซ้ายครับ
ไปที่จตุพลพิพัฒน์กนกพร
และอื่นๆอีกมากมาย
ส่วนไปต่อใครเขากำลัง
จาก
ต่อจิ๊กซอว์
ยักษ์มหาดไทยจากพิพัฒน์สาธรไหลต่อไปที่ใครแล้วไปจบที่ใคร ทิ้งไว้เป็นปริศนานะ
ค่ะแต่มีเส้นทางที่ไปต่อ
แท่งขวามือสุดบนจอขวามือสุดบนจอพิมพ์วิไลผ่านบัญชีม้าไปที่คชาชาญ
ใช่ค่ะ คชาชาญ
อนันตชัยอภิชาติอื่นๆอีกมากมายแท่งนี้
อภิชาติ
เป็นหน้าเสือเป็นนิ้ว เป็นม้าของใคร แท่งนี้แทงลงไปข้างล่าง และสุดท้ายปลายทางคือใครค้างไว้เป็นประเด็น
แค่เห็นชื่อเขาก็รู้แล้วล่ะว่าต่อไปถึงไหนพี่ดนัย
ในยุทธจักรเขารู้กันหมด
เขารู้หมดว่าต่อไปถึงไหนสายไหน
แต่ด้วยความเคารพนะจากพิมพ์วิไล เมียน้อยของอู๊ดหาดใหญ่นะ จากพิมพ์วิไลเนี่ยในเบื้องต้นแกะอย่างหยาบๆได้ส่งได้แค่ 4วงก่อนแค่4วงก็สถานในยุทธจักร
สี่สาย แค่เห็นชื่อ
ก็ซิบนิดหนึ่งวงหนึ่ง มันไหลไปที่ตำรวจพื้นที่
ค่ะ
ในภาคใต้
ค่ะ
วงหนึ่ง มันไหลไปที่ ตำรวจในส่วนกลาง
ทั่วถึงจริงๆ
ตำรวจในส่วนกลางมีทั้งหน่วยหลักหน่วยประจำ และหน่วยที่เป็นชก.คำถามก็คือ ไหลเข้ามาที่ส่วนกลางมันเข้าไปที่หน่วยไหน หน่วยหลักหรือหน่วยพิเศษผมไม่ทราบ แต่ที่จริงผมก็รู้หมดนะ ผมก็รู้ว่ายักษ์มหาดไทยมันเป็นเด็กของใคร
ไปสายไหนบ้าง
เป็นเด็กของใคร ยักษ์มหาดไทย
ถ้าบอกปุ๊บรู้ปั๊บเลยอ่ะขยายผลได้เลยอ่ะขยายต่อได้เลยอ่ะ
รู้ เอาเป็นว่าเราทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี ทำหน้าที่ตั้งแฟ้มข้อมูลให้กับพี่ๆตำรวจ พี่ๆปปช.ได้ไปเช็คบินต่อ และรวมถึงพี่ๆที่
เดี๋ยวไม่มี PCT ละ
DSI ด้วย
ค่ะ
ไปเช็คบินต่อ
จะได้ทำงานง่ายขึ้น
อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม อารมณ์ดีๆ จะนำเสนอเพิ่มเติมเป็นเวอร์ชันที่ 2 3 4 รับทราบกันตามนี้ไอ้ที่ question mark ข้างล่างเนี่ยไอ้ที่
รับทราบค่ะ
question mark ข้างล่างเนี่ย
มันรู้หมดแล้วล่ะ
เที่ยวหน้าผมจะถอด question mark แล้วผมจะใส่ชื่อคนเข้าไปโอเคไหม
มันรู้หมดแล้วว่าสายไหนมาแล้วมันต่อสายไหนคนในวงการเขารู้หมดตำรวจยังรู้เลย อ่ะ